สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันทำงานของโฟนะคะ วันนี้โฟก็อ่ะตื่นแล้วนะคะ ช่วงนี้ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาติดตามนะคะว่าชีวิตหนึ่งวันนะคะ ของแม่ค้าต่างแดนนะคะ โฟทำอะไรบ้างนะคะอ่ะตอนนี้มาถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะโฟก็จะเอ่อนั่งดื่มกาแฟนะคะ ช่วงดื่มกาแฟแล้วก็แบบดื่มน้ำมะนาวอะไรเงี้ยก็จะเป็นช่วงเวลาของการ เขียน journal book นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเขียน journal book เนี่ยโฟจะแบบคือเขียนที่บ้านนะคะ แต่ว่าวันนี้โฟตื่นสายนิดนึงนะคะ ก็เลยแบบว่าเอาลงมาเขียนข้างล่างนะคะ แล้วก็จากนั้นจะเป็นช่วงเวลาของการเรียนภาษานะคะ เรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้คือโฟจะใช้การเรียนแบบคือโฟจะเรียนในแอปนี้นะคะ เป็นแอป Duolingo นะคะ จะเรียนในนี้นะคะโฟก็จะเรียนประมาณแบบ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นโฟก็จะแบบเออแบบเตรียมมีคอนเทนต์นะคะ คือโฟกำลังแบบว่าเออจะเขียนหนังสือนะคะ เป็น plot plan การเขียนคู่มือนะคะของของปีนี้นะคะ เขียนคู่มือเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจอะไรเงี้ยโฟก็จะแบบเออมาดูแล้วก็จะมีคอนเทนต์ที่จะลงเพจลงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลานี้นะคะในในในการเตรียมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะนั่งดื่มกาแฟไปแล้วก็เรียนภาษาไปนะคะ
学校、会社。だ。いち、午前。会社、会社。ください。会社。
ก็หลังจากเรียนภาษาเสร็จแล้วนะคะ โฟก็จะออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็มาที่เดิมค่ะ มาเส้นเดิมๆที่เคยมาเดินเนาะ ที่เป็น ทุ่งกว้างนะคะ ที่เขาปลูกไร่ข้าวโพดอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เมื่อสองวันที่แล้วก็หิมะมันตกเนาะ ตอนนี้ก็หิมะเริ่มแบบเริ่มละลายหมดแล้วนะคะ ก็เบื้องหลังความสวยงามเนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้สวยขาวโพลนเหมือนวันสองวันที่แล้วนะคะ มันก็เริ่มละลายไปแล้วนะคะ ก็จะเริ่มแบบว่าเออเป็นสีดำเริ่มมีความสกปรกเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็อากาศก็เย็นสบายสดชื่นค่ะ โฟชอบออกมาเดิน ก่อนที่จะเริ่มทำงานนะคะ ก่อนจะกลับไปทำงานที่ร้านก็ออกมาเดินเล่นนะคะ ออกมาเดินออกกำลังกายชิลๆนะคะ รับอากาศสดชื่นนะคะ เพื่อเติมพลังก่อนจะกลับไปเริ่มต้นนะคะ ทำงานทำความสะอาดที่ร้านนะคะ
ค่ะตอนนี้โฟก็กลับมาถึงร้านแล้วนะคะ ทุกคนก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการ <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาของการเป็นแจ๋วแล้วนะคะทำความสะอาดแต่ว่ารู้สึกว่า เหมือนคุณแพทริกนะคะเขาจะแบบทำการ ทำการถูด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทีนี้ของโฟก็คงจะเหลือแต่ที่ครัวนะคะ แต่ว่าก็ พอมาวันนี้นะคะโฟก็จะทำความสะอาดเตาแก๊สนะคะ นี่เตาแก๊สที่เมื่อวานนี้ก็เปลี่ยนฟอยล์เปลี่ยนอะไรไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะ เช็ดพวกหัวแก๊สต่างๆ พวกนี้นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดข้างใน นะคะพวกซิงค์ล้างจานอะไรต่างๆนะคะ พวกนี้นี่ต้องแบบว่าคือทำความสะอาดให้หมดเลย วันนี้จะเป็นวันนี้เป็นวันอังคารก็เป็นแบบตารางที่จะต้องแบบว่าคือทำพวกนี้ค่ะทุกคนเนี่ยด้านทางด้านบนเขาเรียกว่าดัมกับเนาะเอ่อภาษาไทยเรียกว่า <laughs> อะไรปล่องควันเหรอเออปล่องควันเนี่ยพวกนี้ต้องทำความสะอาดนะคะ แล้วก็พวกหัวเตาแก๊สอะไรพวกนี้นะคะ ก็ต้องเอ่อทำความสะอาดแต่ว่าโฟทำไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พวกชั้นเอ่อต่างๆ พวกนี้นะคะ ต้องทำความสะอาดหมดเลย แล้วก็พวกตู้ ตู้ที่ใส่ของใส่อะไรด้านในพวกนี้เนี่ยจะต้องแบบว่าคือเช็ดถูให้หมดเลยวันนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนเมื่อวานนี้เป็นวันจันทร์นะคะเราก็คือทำกันไว้แล้วก็เหลือแต่พวกเอ่อจะต้องเอ่อล้างพื้นล้างอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ วันนี้ที่จะต้องทำอืมก็ล้างจานเครื่องไอ้ล้างจานพวกนี้ต้องทำทุกวันอยู่แล้วเนาะแต่อันเนี้ยคือเหมือนเอ่อแพทริกเขาจะใส่ไว้เรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่โฟต้องมาเช็ดนะคะทำความสะอาดพวกนี้แล้วก็พวกเอ่อ ล้างพวกเอ่อเช็ดพวกตู้แช่แข็งอะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ นี่อ๋อห้องนี้จะเป็นห้องเอ่อ ห้องพวกเอ่อตู้แช่แข็งตู้เย็นอะไรต่างๆนะคะ ที่แช่อ่าที่แช่พวกเอ่อของของทอดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะพวกนี้แล้วเดี๋ยววันหลังโฟจะแบบว่าคือมาเปิดให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อน <laughs> ขอจัด <laughs> จัดระเบียบก่อนนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ภารกิจช่วงเช้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆอ่าก็จะหลังจากนี้ก็จะเป็นภารกิจช่วงบ่ายการเตรียมของจัดเตรียมพวกเอ่อ เอ่อพวกของทอดจัดใส่ตู้อะไรต่างๆเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวไปดื่มกาแฟพักดื่มกาแฟก่อนสักสิบห้านาทีแล้วก็อาจจะแบบว่าเอ่อเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มอีกสักสิบห้านาทีนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยจะเตรียมของนะเพราะว่าตอนนี้แพทริกไม่อยู่แพทริกออกไปซื้อของนะคะเราก็มีเวลาชิลได้นะคะ มุมนี้จะเป็นมุมโปรดนะคะมุมกาแฟเดี๋ยวขอกินกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในภารกิจช่วงการเตรียมของคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ